สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูอันกันนะคะครูอันมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาฝากเด็กๆกันทุกคนเลยนะคะ กิจกรรมของครูอันมีชื่อว่าปอปลาตากลม แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราจะมาวอร์มนิ้วมือกันก่อนนะคะ เราจะมาวอร์มไปกับเพลง มือของฉัน
มือของฉัน ซ้ายและขวา โป่งชี้กลางนางและนิ้วก้อย มือของฉัน ซ้ายและขวา มาเรามานับนิ้วมือกัน มือของฉัน ซ้ายและขวา โป่งชี้กลางนางและนิ้วก้อย มือของฉัน ซ้ายและขวา มาเรามานับนิ้วมือกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อุปกรณ์ของเราก็จะมี กระดาษ สีเทียน กรรไกร กรรไกรที่เหมาะกับเด็กระดับอนุบาลนะคะ จะเป็นกรรไกรปลายมนค่ะ หลอดน้ำ กาว เชือก และกิ่งไม้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะวาดรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมอย่างชัดเจน โดยเด็กๆจะใช้สีเทียนหรือดินสอก็ได้นะคะ เราจะวาดรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด 5 รูป โดยรูปแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมใหญ่และอีก 4 รูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะได้รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้กรรไกรปลายมนในการตัดกระดาษเป็นแนวเส้นตรง ตามรูปสี่เหลี่ยมที่เด็กๆได้วาดกันไว้ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมทั้ง 5 รูปแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะประกอบปอปลาตากลมกันค่ะ โดยเริ่มจากทากาวที่กระดาษสี่เหลี่ยมแผ่นเล็กนะคะ ด้านข้างแบบนี้ แล้วก็แปะเป็นครีบปลาด้านบนค่ะ เราจะแปะครีบปลาทั้งสองด้านนะคะ และต่อไปเราจะแปะส่วนหางของเจ้าปอปลาตากลมกันค่ะ เมื่อแปะเสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะ เมื่อประกอบเจ้าปอปลาตากลมเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตกแต่งหน้าตาของเจ้าปอปลาตากลมกันค่ะ เด็กๆสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาตัดเชือกประมาณ1ข้อศอกของเด็กๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดเชือกกันแล้วนะคะ เราจะมาติดเชือกกับตัวปลากันค่ะ โดยให้เด็กๆทากาวไปที่เชือกเลยนะคะ แล้วกลับด้านเจ้าปลาน้อยของเรา แปะลงบนครีบปลาด้านบนแบบนี้นะคะ พักรอจนกาวแห้งก่อนนะคะเด็กๆ ระหว่างที่รอกาวแห้ง เราจะมาตัดหลอดน้ำกันนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถตัดหลอดน้ำได้ตามขนาดที่เด็กๆต้องการกันเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ กาวแห้งแล้วนะคะ เราจะมาร้อยหลอดกันค่ะเด็กๆ โดยเริ่มจากร้อยหลอดทีละอันนะคะ ร้อยไปจนสุดปลายเชือกค่ะก็จะได้แบบนี้กันนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมามัดเชือกติดกับคันเบ็ดกันนะคะ โดยคันเบ็ดของครูอัน ครูอันจะจำลองกิ่งไม้เป็นคันเบ็ดค่ะ ขั้นตอนนี้รบกวนผู้ปกครองช่วยเด็กๆในการมัดเชือกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมวันนี้สนุกกันไหมเอ่ย ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมรบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูกันด้วยนะคะ เพื่อคุณครูจะได้บันทึกพัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็กๆค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ